สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Boei SoGood ตอนนี้นะคะเต๊ก็กำลังจะ หาน้ำให้น้องแมวนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้องแมว คือต้องบอกก่อนว่าใบเตยเลี้ยงแมว2ตัวแล้วก็ เลี้ยงมาประมาณ8เดือนแล้ว แล้วทีนี้เขา น้องแมวใบเตยหายไปตอนอายุ8เดือน หายไปเกือบอาทิตย์นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้ว1ตัวคือ พี่ขนมจีบ ก็ตอนนี้รอพี่ซาลาเปาอยู่ ก็นะคะ มาเอาน้ำให้ลูกก่อน นี่นะคะคือพี่ซาลาเปาหายไป6วัน น้องกลับมาเองนะคะ อยู่บนเตาอบกำลังจะหาทางเข้าบ้าน เข้ามาหาแม่ก็ดีใจนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอพี่ขนมจีบกลับมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าพี่ซาลาเปากลับมายังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ สำหรับใครที่แมวหายก็ใบเตยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าใบเตยก็รอลูกกลับมาทุกวันรออย่างมีความหวังใบเตยก็ทำทุกทางเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการ เรียกใส่หม้อเอาหม้อแกงมาคลุมหัวแล้วก็เรียกคุยกับหมากับแมวแถวบ้าน ทำยังไงก็ไม่มาจนทางสุดท้ายที่ทำนะคะ ก็เลือกที่จะ จุดธูปบอกพระแม่ธรณีนะคะ เดี๋ยวใบเตยต้องอาบน้ำไปแก้บนก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย